ศิลปะการพูดจะต้องพูดให้เข้าหูคน หลักของท่านซุนวู ปราชญ์ชาวจีน ได้กล่าวไว้ว่า การรบให้ชนะ แม่ทัพจะต้องรู้กำลังเราและกำลังเขา หมายถึงข้าศึก และรู้วิธีรบที่สมบูรณ์ รบร้อยครั้ง ย่อมชนะทั้งร้อยครั้ง เมื่อนำการรบของแม่ทัพมาเปรียบเทียบกับคำพูดแล้ว เราน่าจะประยุกต์ใช้ได้อย่างดีทีเดียวคือ เมื่อพูด หนึ่ง ต้องรู้เรา รู้ตัวผู้พูดเองเปรียบได้ดังตัวแม่ทัพและกำลังกองทัพ สอง ต้องรู้เขา ตัวผู้ฟัง เปรียบได้ดังข้าศึก สาม ต้องรู้วิธีพูด เปรียบได้กับวิธีรบทั้งสามหลักมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างยิ่ง ดังนั้น ในเรื่องพูด หนึ่ง ต้องรู้เรา คือตัวผู้พูดเอง รู้ในฐานะสิทธิและหน้าที่ ผู้พูดเองจะต้องรู้ตัวเองอยู่เสมอว่า ขณะที่พูดคุยกับผู้อื่น เราอยู่ในฐานะอะไร ควรมีสิทธิและหน้าที่อย่างไร ซึ่งก็ย่อมแล้วแต่สถานการณ์ บางคนอาจพูดในขณะที่มีฐานะหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ เพื่อพูดกับแขกหรือลูกค้าที่มาติดต่อ บางคนอาจพูดในฐานะครู ขณะกำลังพูดคุยกับศิษย์ บางท่านพูดในฐานะสามีเมื่ออยู่กับภรรยาเป็นต้น ในแต่ละฐานะนั้นผู้พูดรู้ฐานะตัวเองแค่ไหน คำว่ารู้ฐานะตัวเองแค่ไหนก็คือรู้สิทธิและหน้าที่ฐานะของตนที่กำลังพูดกับบุคคลอื่นนั่นเอง เช่น นายกเป็นเจ้าหน้าที่ต้อนรับของโรงแรม เมื่อมีลูกค้ามาติดต่อนายกต้องพูดในฐานะที่เป็นพนักงานต้อนรับ ด้วยคำพูดไพเราะและอัธยาศัยไมตรีอันดี เพื่อให้แขกเกิดความประทับใจเป็นต้น ข้อเท็จจริงนั้นวันหนึ่งหนึ่งเราต้องแสดงตนหลายฐานะ ต้องแสดงบทบาทกับบุคคลที่พบปะพูดคุยด้วย เหมือนกับการแสดงละคร การแสดงออกของคนนั้นถือว่าเป็นการขายตัวเอง เป็นการสร้าง Personal Brand ของตัวเองตลอดเวลา บางคนมองข้ามไปไม่คำนึงถึงการแสดงบทบาทนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ เกิดให้เสียหายต่อชื่อเสียงของตนเอง ทำให้เสียหายต่อหน้าที่การงาน และแม้กระทั่งถึงกับเสียชีวิตไปก็มี อย่างมีการบางคนเนี่ยมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยว แต่กลับไปว่าสถานที่นั้น ทั้งๆที่ชาวบ้านแถวนั้นเขารักสถานที่ของเขา ไปรีวิวผิดชีวิตเปลี่ยน คนเขาก็ไม่มองแล้วก็เรียกร้องความเสียหายอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นพูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากปากจะมีสี ถ้าเราเป็นนักศึกษากำลังพูดคุยกับครูอาจารย์ ไม่ใช่พูดเหมือนเพื่อน พูดบางครั้งคำเหมือนกัน แต่เขาอาจพอใจหรือไม่พอใจมันอยู่กับที่กาลเทศะ ขณะที่พ่ออารมณ์ดี พ่อก็บอกเอาสิ เอาไปยี่สิบบาทเลย พอวันต่อมา พ่อเสียม้า ลูกไม่รู้ ก็ขอตังค์พ่ออีก ขอสิบบาท พ่อบอกอย่ามายุ่ง จุกจิกจู้จี้ ความเป็นเพื่อนก็เหมือนกัน เมื่อพูดกับเพื่อนในฐานะที่เขามีฐานะตำแหน่งสูงกว่าต่อหน้าบุคคลอื่น เราก็ต้องให้เกียรติยกย่องเขา ฝึกความมีน้ำใจต่อผู้อื่น แม้เราพูดดีแต่ขาดน้ำใจจะทำให้เขาตำหนิได้ว่าปากหวาน แต่เรื่องอื่นไม่เอาไหน สี่ ฝึกฝนการใช้น้ำเสียงท่าทางภาษาพูดซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ พูดของเราองค์ประกอบที่สำคัญก็คือน้ำเสียงภาษาอากัปกริยา เวลาพูดให้มองหน้าผู้ฟังอย่าก้มหน้าหรือไม่กล้าสบหน้าสบตาผู้ฟังเป็นเด็ดขาด เพราะจะเห็นว่าเรานั้นมีอะไรที่ซ่อนเร้น อย่าสวมแว่นสีดำพูดคุยกับผู้อื่น จะดูเป็นการซ่อนเร้นปิดบังความจริงไว้ และการใช้มือประกอบคำพูดควรใช้ให้ถูก ใช้มือเน้นความหมาย ใช้มือบอกจำนวน ใช้มือแสดงขนาดของสิ่งของที่เราพูดถึง ควรพูดให้ชัดเจน เสียงควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง และพยายามใช้ภาษาของผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นภาษาท้องถิ่น ภาษาแต่ละอาชีพ ข้อพึงหลีกเลี่ยง หนึ่ง การใช้ภาษาต่างด้าว สอง การใช้คำพูดไม่เหมาะสม เช่น ใช้แก สรรพนามแทนพระ ครูอาจารย์ พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ที่ถูกควรใช้คำว่าท่าน และพูดถึงบุคคลที่สาม ควรใช้คำว่าเขา จะดีกว่าใช้คำว่ามัน สาม ไม่พูดคำเอ้ออ้าจนรำคาญ ส่วนต้องรู้เขาคือผู้ฟัง ผู้ฟังเนี่ยจะต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร ต้องรู้ว่าเขาสนใจและต้องการฟังอะไร ในเรื่องของต้องการฟัง ทุกคนน่ะต้องการฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตนเองในด้านดี ต้องการฟังเรื่องใหม่ๆแปลกๆที่มีประโยชน์ ได้ประโยชน์ เรื่องที่ตนได้รับการยกย่องชมเชย ดังนั้นศิลปะการพูดและการผูกมิตรนี้ จะต้องคิดก่อนเราจึงพูด พูดด้วยเสียงที่ไพเราะและนุ่มนวล พูดให้เกียรติและให้ความสำคัญของผู้ฟัง พูดคำยกยอที่เป็นจริง พูดเพื่อรักษาน้ำใจ พูดเพื่อให้กำลังใจ และที่สำคัญคือ ไม่พูดพล่อยๆ ไม่ดีแต่พูด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบคาย และไม่พูดกะร่อน ดังนั้น ถนอมปากและรักษาชีวิตให้ยืนยาวด้วยศิลปะการพูด อาจารย์นันท์ Coach master NLP ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ